ขึ้นรถมามีเรื่องมาอวดแม่ค่ะ ก็เลยโอเคเดี๋ยวพาแวะซื้อขนม อยากกินอะไรให้หยิบหนึ่งชิ้น นี่ค่ะ
Die Note ist zwei minus. Das ist gut, hat Frau Philipp gesagt.
Wow, das ist sehr gut.
ไหนโอ้โหโอ้โห
Ah.
ตรวจโคโรนาค่ะ เพราะว่าที่โรง
So, und dann nach innen. Tschüss.
สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเช้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ป๊าป๊าถ่ายรูป <laughs> ชีสป๊าป๊าออกไปทำงานค่ะทุกคน
Tschüss. พออยู่ค่ะ
เหลือเวลาอีกสิบห้านาทีวันนี้เหลือเวลาเยอะค่ะ ก็เดี๋ยวอีกสักพักก็จะไปปลุกเซรีน่าแล้วก็จะต้องออกไปส่งพี่แก้มด้วยกันค่ะ แก้มก็เรียบร้อยมื้อเช้าไปแล้ว กินโยเกิร์ตอะโวคาโดแล้วก็ดื่มนมค่ะ ส่วนแม่ก็ได้กาแฟ ช่วงนี้อากาศยังหมดหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้คือเข้าเซเขาเรียกอะไรนะ Frühling เนาะ
อืม
ฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ แต่ว่าข้างนอกยังหนาวอยู่ค่ะ บางวันก็ลบหนึ่ง บางวันก็หนึ่งสองสามองศาอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวสักพักรอเด็กตื่น ถึงเวลาก็ออกไปส่งพี่แก้มค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดินฝั่งนู้นหรือฝั่งนี้ โอเค ไป โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายพี่แก้มแล้วลูก โอเค ส่งนักเรียนแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านกันค่ะ ได้อะไรมา
Kopfhörer kaputt.
หืม
Kopfhörer kaputt.
อุ๊ย
Du dein mich dein Kaffee nicht.
Weil ich ja erst Mischa mache.
Trinkst du jetzt einen Kaffee?
Ja.
Aber wenn du aufmachen, aufmachen?
Schau, ja, können wir auch. Hier ist ein Löffel. Ich hole dir gleich einen Milchschaum.
หนูจะกินอะไรคะ
กินอันช็อกโกแลต
กินช็อกโกแลตกับอะไร
กับกับนม
กับนมฟองค่ะ
กับน้ำฟอง
เหรอคะ
โอ้
<laughs> เออ
Wie die groß ist.
อะไรนะ
Groß ist.
แก้วใหญ่เลยเหรอ กินนมแก้วใหญ่เลยเหรอคะ โอ้โห
Wow.
ขอบคุณค่ะป๊าป๊าหรือยัง
Danke.
Bitte.
<laughs> แล้วกินกับอะไรไหนโชว์สิ กินกับอะไรคะไหนดู โอ้โห ช็อกโกแลต กินกับช็อกโกแลตเหรอคะโอ้ดีใจดีใจได้กินช็อกโกแลต
Wo habe mitgebracht hat.
หืม
Hm. Oh oh.
มาแม่ตัดให้มา แม่แกะให้มา
Das muss man mit Finger machen.
Soll ich die aufmachen?
ไม่
Mm.
อืม กรรไกร อ๋อป๊าป๊าแกะแบบนั้นได้
Hm.
อุ้ยให้แม่กินด้วยไหม แบ่งแม่ด้วยไหมคะ มีกี่ชิ้น หืม อะไรคะ อันนี้ให้ใคร
ของป้าป้า
อ่ะแล้วอันไหนให้แม่ หืม
Da ist vielleicht noch einer.
อ๋อต้องเหลืออันนี้อันหนึ่งอันให้แม่คนเดียวเลยเหรออันนี้น่ะ ให้แม่ชิ้นนี้คนเดียวเลยเหรอคะ
กับป้าป้า
อัน โอ้ให้แบ่งกับป๊าป๊าโอ้
หนูด้วย
แบ่งกับหนูด้วย อ่ะแล้วสรุปแล้วแม่ชิ้นไหนล่ะทีนี้น่ะ หืม อันนี้เหรอโอเคขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อืมอร่อยมากเลย อืมอืมเอาดื่มนมด้วยค่ะอย่ามัวกินช็อกโกแลตอย่างเดียวดื่มนมด้วยเร็ว เร็ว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  ดื่มนมด้วย อืมไหนนมฟองนมฟองน่ากินไหมคะ อือหือ น่าอร่อยจังเลยเนาะ ค่ะ อืม มันไม่ใช่โหลดอันนั้น ยกดื่มเลยค่ะ ว้าว ค่ะทุกคนตอนนี้อ้อมมารับน้องแก้มเสร็จแล้วค่ะ ก็ค่ำแล้วค่ะสี่อ่าสามโมงครึ่งจะสี่โมงแล้วค่ะ มารับน้องแก้มเสร็จแล้วเซรีน่าอยู่ที่บ้านกับป๊าป๊าค่ะ วันนี้เด็กหญิงยิ้มแก้มปิขึ้นรถมามีเรื่องมาอวดแม่ค่ะ ค่ะ ผลสอบออกอีกหนึ่งวิชาค่ะ ได้คะแนนเป็นที่น่าพอใจกับแม่ก็เลยจะพาแวะซื้อช็อกโกแลต <laughs> ดีนะที่ขึ้นรถมาแล้วก็เล่าให้แม่ฟังเลย ถ้าไปเล่าที่บ้านก็ได้กินขนมที่บ้านนะคะ พอดีขึ้นรถมาปุ๊บแล้วเล่าให้แม่ฟังแม่ก็เลยโอเคเดี๋ยวพาแวะซื้อขนม อยากกินอะไรให้หยิบหนึ่งชิ้น
ค่ะ
หนึ่งชิ้นนะ
ค่ะ
แต่ห้ามเอาของแพงนะ
ค่ะ
<laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าไปในร้านกันค่ะอ๋อนะหยิบชิ้นหนึ่ง
นี่ค่ะ
โอเค นี่ค่ะ โอ้โห แล้วบอกว่าช็อกโกแลตชิ้นเดียวไม่ยอม เอามาให้น้องด้วยชิ้นหนึ่งค่ะ ไป ถึงบ้านแล้ว กดกิ้งกดกิ้ง มาละ
Hallo.
Hallo.
Ah, ihr habt Schokoladen eingekauft.
Das Große ist für mich und das Kleine für Selina.
Mm.
Ich habe Ja. Note bekommen.
Komm rein.
Ich habe Deutsch.
Das ist doch. Ich habe gedacht, das ist ja Tom und Jerry Shop.
Ich habe Deutsch-Test bekommen und das,
Ja, und?
die Note ist zwei minus.
Schokolade.
Das ist gut, hat Frau Philipp gesagt.
Wow, das ist sehr gut. Ja, für dich ist das sehr gut.
Gesicht, Ges Geschichte schreiben.
Ja, ah, toll.
Und deswegen habe ich Süßigkeit bekommen.
<laughs> Da freue ich mich aber sehr.
Und schöne
<laughs>
Blumen.
ฮะ
Bei Baum, bei Schokoladen. Und bei Schokoladen.
Undให้น้องก่อนนะ
Da auch. <laughs>
Für dich.
โอ้ย
Das Ei ist auch für dich.
ขอบคุณค่ะพี่แก้มด้วยสิลูก
Danke.
Halt so halt.
ไหนดูไหนให้พี่ๆดูสิไหน
Es von Anita.
Was?
Ja,
Ja, kann man.
Oh.
das ist Schokolade.
Schokolade.
โอ้
Und Nase auch.
ชอบไหม คะ
Ja, man kann alles essen.
เซรีน่าชอบไหมคะ
Ja.
ชอบไหมคะ
Ja.
ก่อนถ้าจะเจ็บพี่ไปวางตรงนั้นนะ
ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้าน
Achtung, ist schwer.
Weil Ecken.
Tom und Jerry, oh Gott.
ได้โยเกิร์ตเยอะเลย
Ah.
Tom. Jerry.
แล้วในนั้นอะไรน่ะในนั้นดอกไม้อะไรให้น้องดูซิ
Für uns beide.
อืมโอ้โห
Für dich auch.
Mhm. Und dann dann
Leberwurst.
Eine kleine Leberwurst.
Ja.
Schatz.
Dankeschön.
Die
Ja, schön.
Du nicht.
Ja.
Gefällt dir die?
Aber anders.
Ja, ist, ist andere, ja.
อ่าฮะแล้วก็ได้มะพร้าวมาหนึ่งลูกเนี่ย
Aber ist auch fünfhundert Milliliter.
อ๋อ
Ich esse Marzipan.
Oder ist da? Oh nein, das ist vierhundert.
อือหือ
Okay.
โอ้โหได้เยอะเลย
Nein, นะคะ
แก้มทำได้ดีเกินกว่าที่แม่คิดไว้ค่ะ ถือว่าโอเคค่ะนี่ค่ะ
Aber später anziehen.
สี่รูปแล้วก็
Bei Schlafanzug.
แต่งประโยคตามรูปภาพค่ะทุกคน
Papa,
เก่งมากแม่ต้องเซ็นไหมเนี่ย
เขียนลายเซ็นค่ะ
pass mir.
น่าจะข้างหลัง
แม่ต้องแม่ต้องแจกลายเซ็น
Oh, das, das ist klein, das ist, das passt mir doch.
โอ้ยคน นั้น
Mika, das ist klein, das passt mir.
โอเคเรียบร้อย เรียบร้อยเอาไปใส่กระเป๋าปะ
อัลมอนด์ค่ะ
ป้ากำลังไปเก็บของอยู่แม่
อืมช็อกโกแลตน้องอร่อยค่ะ
แล้วน้องอร่อยเออ
อืม
ไปไหนล่ะคะคุณเซรีน่า
แม่จ๋าคะดีแม่จ๋า
Kann man die essen? Nein, das kann man nicht essen. Das kann man doch nicht essen. Ey, was glaubst du in meinem Kopf?
หืมทำไมป๊าป๊าทำอะไรหืม
Hat einen genommen.
หนูกินน้ำเดี๋ยวแม่อันนี้น้ำหนูอ่ะนี่หนูกินนมให้หมดก่อนนมหนูยังไม่หมดเลย
Dabei kommt irgendwas lustig.
ตรวจโคโรนาค่ะเพราะว่าที่โรงเรียนต้องให้ตรวจทุกทุกสัปดาห์ใช่ไหมที่จดหมายมาบอกนะแม่
เออ
สองครั้งต่อสัปดาห์ค่ะวันไหนครูจะให้มาวันจันทร์กับวันอะไร
วันจันทร์กับน่าจะวันจันทร์กับวันพฤหัสค่ะ
วันจันทร์กับวันพฤหัสจะได้ไอตัวตัวเทสมาค่ะให้มาตรวจที่บ้านแล้วก็เอาเอาไปส่งครูที่โรงเรียนเป็นฟรีค่ะให้ตรวจแล้วก็เอาไปส่งครู
Avocado.
อืม
อือฮึ
Okay.
สตาร์ท เงย หน้าขึ้น
Kopf, Kopf nach hinten. Ein bisschen
เบาๆ
so. Und dann nach innen. Weiter. Noch ein bisschen. So, und jetzt drehst du.
ใส่เข้าไป เรื่อยๆทีละนิด
Langsam ein bisschen nach innen.
เข้าไปลึกๆนิดนึงลูก
Mach den Kopf ein bisschen weiter nach hinten.
เงยหัว
Warte,
เงยหัวไม่ต้องถอยหลังเงยหัวขึ้นอย่างนี้เงยหน้ามันต้องไปข้าง
so. So, und jetzt nimmst du ihn raus
ในตรงนี้นี่
เออ เออ
und machst die andere Nase.
ถึง
Ein bisschen weiter nach innen.
ก็ไปข้างในอีกนิดนึงเออให้มาถึงตรงนี้น่ะเนี่ยตรงโพรงจมูกเข้าไปข้างในอีกนิดนึง
Reicht es?
Okay, genug.
โอเค
So, jetzt so halten.
ตั้งละแล้วก็ใส่ไปในหลอดนั่นนะ
Jetzt muss man so drehen.
อือฮึอย่าไปลึกไหมน่ะต้องไปให้ถึงตรงนี้
ถึงแค่ตรงนี้พอฟิลิปบอกถึงแค่ตรงนี้ค่ะ อันนี้เป็น Schnelltest ไม่ใช่อันที่เคยไปโรงพยาบาลนะ
อืม อืม
Jetzt machen wir vier Tropfen
หยดไปสี่หยด
drauf machen. Schau mal, halt, halt so. Und dann kannst du sehen?
Ja.
อืม
Vier.
Ja,
หยดไปสี่หยด
okay.
แล้วรอดูว่าผลอันนี้มันจะขึ้นมา
Und jetzt müssen wir fünfzehn Minuten warten.
สิบห้านาทีรอสิบห้านาที
Hm?
เอาละค่ะทุกคน
<laughs>
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามรับชมพวกเราค่ะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนเร็ว
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
Tschüss. สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่ๆทำดีๆโอ้
<laughs>
กินอันนี้ไปเยอะอันนี้กินไปโอ้โหขนาดนี้เลยเนี่ยช็อกโกแลตเกือบหมดตัววันนี้วันนี้ไม่ต้องกินข้าวเย็นแล้วนะคะคุณเอาละค่ะทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Tschüss. สวัสดีครับ Hm?
ยังกินต่อเนี่ยคนนี้น่ะช็อกโกแลตหมดไปตัว หนึ่งละ
Jetzt ist genug Schokolade.
อืม
Den Rest gibt's morgen, Selina.
เดี๋ยว
Hm?
Hey!
Den für morgen.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.